จะมาเอาแล็บพันตัวครับทุกคนคนละม้วน
เอาแล้วมันจะออกยังไงอะ
ใช่ไงอ่ะนี่แหละปัญหา ไอ้โย่เหี้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พวกเราช่อง
FADSayong Channel ครับผม
แนวผมวันนี้พวกเราจะมานี่ทุกคนเห็นไหมผมจะมาเอาแล็บพันตัวครับทุกคนคนละม้วน
เอาแล้วมันจะออกยังไงอะ
ใช่ไงอ่ะนี่แหละปัญหาไม่คือผมอยากลองดูนะว่าแล็บหนึ่งม้วนเนี่ยแล็บที่เขาเอาไว้ซีนอาหารเนี่ยเขาเรียกอะไรเขาเรียกซีนหรือแล็บไม่รู้เลย
ตีอาหารนะ
อันนี้
ที่เขาเอาไว้ซีนอาหารเนี่ยว่าสมมุติเราเอามาพันเนี่ยหนึ่งม้วนเนี่ยมาพันตัวเราเนี่ยเราจะเอาออกไหม
บ้า
ตัวเราอะ
ใครจะ
ไม่มันหนากว่าที่ซีนอาหาร
หนากว่าอีกเหรอเนี่ย
อืม
เอาเป็นฟอยล์แทนได้ไหม
เฮ้ยเอาไปทำอะไร
เอาพันตัว
อ๋อพันตัววันเนี้ยผมจะเอาเนี่ยหนึ่งม้วนตามที่บอกพันตัวแล้วก็แข่งกันใครออกจากแล็บได้เร็วที่สุดถือว่าเป็นผู้ชนะไม่
ว่ามันออกไม่ได้แน่ๆตอนนี้ผมก็ไม่รู้ชะตากรรมตัวเองว่าจะอยู่ในนี้นานแค่ไหนนะเอามึงก่อนเลย
ก็คือออกไม่ได้แน่ๆ เริ่ม ใคร
มึงอะ
บ้ากูพันอะไรก่อนเดี๋ยวกูช่วยพัน
เอา
เอา
ถือ
ไหนก่อนนะเอาไหนก่อน
ถือ
เอาไอ้ไหนก่อนผมเต้นกัก
ยืนเราในการเนี่ยถอดไม่เอามือห้ามโกงดิมือชิดลำตัวดิ
โอ้ต้องถอด
มืออย่างนี้
เล็บเล็บก็ไม่มีตัดไปแล้วเมื่อวาน
กูก็ไม่มีเหมือนกันเดี๋ยวหามึงไม่มีเลย
แล้วไม่ต้องเอากูไปนอนนะ พันนี่ครึ่งตัวหรือพันขาดด้วยเนี่ย
พันหมดทั้งตัวเลย
หายแล้ว
พันถึงคออ่ะ
ทีนี้ก็ขอเวลาพันก่อน
หนึ่งม้วนอ่ะเมื่อเอาอันนี้คือ3 ทีเนี่ยออกเนี่ยจับไว้จับไว้
ไม่ออกสามทีก็ไม่ออก
เฮ้ยขึ้นข้างบนอ่ะขึ้นข้างบน
โอ้ยชิบหาย
สงสาร
ไปอยู่ตรงกลาง
แล้ว จดว่า
เดี๋ยวยังไงทุกคนก็โดนพันอยู่แล้วไม่ใช่แค่มึงคนเดียวหรอก
อันนี้อะไรแซลมอนโล
ฮะ
แซลมอนโล
ไม่ใช่ซูชิโร่เนี่ย
ซูชิโล
ซูชิโร่เฮ้ยมึงแค้นอะไรเพื่อนกูวะ
ถ้ามึงพันกูไม่ดีกูไม่ให้มงกุฎมึงนะ
เอาถึงไหล่เอาถึงไหล่เอาถึงไหล่คุ้มไหล่คุ้มไหล่
ให้มงหนูสิหนูจะเอาที่หนึ่งมาให้
โอ้ เฮ้ยพี่พันช้าอ่ะ
ไอ้คนมึนอ่ะ
อู้แล้วผัดเวรผัดเวร
เอาไหนหมุนด้วยเอาหมุนด้วยหลักดีเลยดิ
ไม่ต้อง เดี๋ยวให้มันหลักดีก่อน
กูไม่น่ารอด
อะไรเขาโดนทุกคนเลย
เดี๋ยวเราตัดภาพตอนนั้นเสร็จ
เอาโหยดักแด้ไอ้ดักแด้ทั้งหลาย
ทำไรเนี่ย
มันดิ้นไม่ออกแล้ว
ดิ้นไม่ไหว
มันจะออกไงวะ
君の虜になってしまえばきっと。
อย่าทำให้ทุกคนโอเคทุกคนกรรมการบอกเริ่มเลย
หนึ่ง
มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาออกจากดักแด้นี้กัน
หนึ่ง
นะ
ดูหน้าเลย
สอง
ดูเหงื่อแต่ละคนนี่
สาม
มือกูไม่รู้สึกแล้วตอนเนี้ย
go
เริ่มแล้วไป โอ้ยโย่เหี้ย
อย่าปื้อ
กูล้มมาซวยเลยนะหัวแตกนะ
เอาล่ะ
เออ
โอ้ลงไม่ได้เลย
ไม่ได้ เอาไม่ออกกูยอมตอนเนี้ย
เฮ้ยมึงรีบยอมยังไงกูเดี๋ยว
สงสารสงสารสงสารมีเกมให้เล่นโอ๊ย
อุ้ย
เดี๋ยวช่วยให้
ลองนั่งเลย
ไอ้เหี้ย
มีเกมด้วยเหรอ
ใช่มอบของรางวัลพิเศษใครตอบได้ให้
ไอ้โบ๊ทไปทำอะไรตรงนั้น
กูกำลังใช้เข่าช่วยแล้วกูลุกไม่ได้แล้วด้วย
สงสารเดี๋ยวพี่จะช่วยให้
ขยับไม่ได้
ถ้าใครตอบคำถามได้จะได้อุปกรณ์ในการช่วยเหลือที่จะหลุดพ้นจากแรปพวกนี้
กำลังพยายามอยู่
ได้ยินคำว่าอุปกรณ์แต่ไม่ได้ดีใจขึ้น
กูรู้สึกได้ว่า
อุปกรณ์ช่วย
อุปกรณ์ช่วยแต่
มีแค่ปากกับตีนเนี่ยนะ
เอออุปกรณ์ช่วย
มันจะช่วยยังไง
เอออุปกรณ์ช่วยก็ดีกว่ายืนเฉย
กูต้องขอสาวหนึ่งคนถึงกูจะมีแรง ดึงหลุดเลย
อะไรอ่ะแล้วสรุปมีเกมอะไรอ่ะ
ๆมีคำถามให้ตอบไม่ถ้าใครจะตอบพูดชื่อตัวเองเดี๋ยววิจะสั่งให้ตอบ
มาหรอ
คำถามมีอยู่ว่า
ว่า
ม้าลายมีลายสี
โบ๊ท
ให้ตอบได้แค่สีเดียว
เอ้า
โบ๊ท
มาลายลายสีขาวแล้วกัน
มาลายลายสีดำไหน
โบ๊ทถูกต้อง
อ้าวกูแค่ตอบไม่เหมือนมึงแค่นั้นแหละ ขอตัวช่วยเลยครับตัวช่วยครับ
แล้วได้อะไรอ่ะไอ้โบ๊ทได้อะไร
ตอบสีขาวใช่ปะ
เออทำไม
เอาปากกาสีขาวเลยครับ
เอาไปดิอย่าเรื่องมาก
อ่ะ
ไม่ก็โยนไป
เฮ้ย
โอ้ยมันจะใช้ยังไงวะ
ช่วยคุณว่ะ
พอขนาดเราไปเลย
อ้าวหลุดแล้ว
ไม่เห็นเอาไปทำอะไรก็ทำอะไรไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยกูรู้แล้วกูมีอาวุธแล้วกูต้องเอานิ้วเจาะออกมาให้ได้
ไม่ออกเหนียวขนาดนี้เอาอะไรไม่ออกโอ้โหพยายามสุดแล้วไอ้เหี้ยนิ้วยังเจาะไม่ได้เลยเนี่ย
เฮ้ย
เอาเหี้ย เอาเหี้ยเขามีนิ้วด้วยเว้ย
ไม่มันแปลกๆนะ มันแปลกๆอยู่นะ
เอาไม่ออก
เฮ้ยทุกคนดูนี่ปึ๊บเฮ้ย
คำถามข้อที่สอง
เอาออกมาเลยเหรอมาดิ
คำถามข้อที่สองให้พูดได้แค่ชื่อตัวเองก่อนนะให้ตอบเมื่อไหร่เดี๋ยวเรียกเองคนโบราณของไทยเรียกพี่สาวคนโตว่าอะไร
บาส
โบ๊ท
เสด็จพี่
พี่สาวคนโตเหรอ
ใช่คนโบราณ
พระมเหสีพระเจ้าค่ะ
นี่อ่ะสองคนนี้ตอบมาเป็นไนท์ถ้าไนท์ตอบไม่ได้ถึงจะวนกลับมาใหม่
เหี้ย
เสด็จพี่กูยังผิดเลย
ของคุณพระมเหสีอ่ะ
หม่อมพี่อ่ะ
บอกพี่ ใครจะตอบต่อ
บาส
อ่ะต่อ
ก็ต้องวนดิ
เอาวนวัด
เฮ้ยมึงไม่ตอบมึงให้กู
ไม่มึงคิดนานเนาะ
พี่สาว
ผิด
พี่สาว
ช่วยหน่อย
เรียก อีพี่อีพี่
ผิดอ่ะไหน
เรียกพี่สาวว่าพี่
ผิด
อะไรวะ
ไอ้
เฮ้ย
ผิด
พี่เอื้อย
ถูกต้อง
ฮะ เอื้อยไอ้เอื้อยไอ้ มึงอ้ายมาแล้วอ่ะกูเอื้อยไง เอาดีอย่าบอกว่าที่ถืออ่ะ
เห็นชอบดูหนังจากวง
ไม่ไออันเล็กเมื่อกี้ยังเอาเข้าอย่างยากเลยแล้วอันใหญ่เอาทำไง
ไอ้เหี้ยไอ้พวกมันมือหลุดแล้วมันก็ใช้ของได้แล้วเราอ่ะ เอายัดเข้าไปตรงหน้าอกมันไปเอายัดเข้าไปตรงหน้าอกมัน
นี่อันนี้คือของรางวัลที่น้องโบได้นะวางนี่นะ
อันเนี้ยเอาจริงไหมทำอะไรไม่ได้จริงว่ะดูนี่กูเท่ กูอะ ชอบกินของ
กักเก็บของแต่ไม่มีประโยชน์
ดู
ทำไงก็ไม่ออกอ่ะเพื่อน
ไอ้พัดไอ้บัส ดูนี่
มึงเข้าไปทำอะไรกูถามจริงมึงเข้าไปทำอะไร
แค่ดองอ่ะเป็นอาวุธกูอ่ะ
ขอถามขออีก
ขออีก
ขอตัวช่วยอีกเพราะผมได้เยอะไปแล้ว
จะช่วย
ไม่ ไอ้ยังไม่ได้ดีใจเลยตอบถูกอ่ะไอ้ยังเอาไปทำอะไรไม่ได้หรอกนะ
คำถามข้อต่อไปก็คือ อาหารกระป๋องที่สมบูรณ์เก็บไว้ได้นานเท่าไหร่
สะบด
บาส
อ่ะโบ๊ทตอบ
8 ปี
ผิดบาสตอบ
12 ปี
ผิดนายตอบ
50 ปี
ผิดโบ๊ทตอบ
มีนอกกว่าน้อยกว่าไหม
ไม่มี
3 ปี
มีด้วยผิด
100 ปี
ผิด
1,000 ปี
สมบูรณ์สมบูรณ์เลยด้วยสมบูรณ์
เอ้ยโบ๊ทตอบ
20 ปี
ผิด
1 ปี
ถูกต้อง
เหมือนกูว่า
เฮ้ยดูนี่ดูนี่
โอ้ยนี่เอาซีคนเดียวเลยเว้ย
โอ้ย
อ่ะหนึ่ง
มึงดูเลยน้อยครั้งแต่ได้ของดีเว้ย
นี่คือของรางวัลที่ผู้ชนะจะได้ไปก็คือ
กูเห็นแล้ว
ก็คือ
ของดีจัด
ของดี
อะไรวะดำๆในกล้อง
เต้น
อ๋อจากดำเป็นแดงแล้วก็จากแดงเป็นดำ
สภาพไม่น่าไหว
เยอะปึ๊บขัดจมูกว่ะ
โอ้
กูยังมีอาวุธที่กูใช้อยู่
โอ้ยตัวข้างล่างก็ใช้จังไม่แล้วก็วางแล้วก็พื้นโอเคเราขึ้นไปเองทีเนี้ย
โบ๊ทเป็นไร
กูจะทำอะไรได้
มันแทงไปมั่วหมดเลยโบ๊ทอะอุ้ย
หมาแววมาดู นี่ เฮ้ยเดี๋ยวนี่แทงได้3รู
ใหญ่ก็ไม่ใหญ่ไม่พอไม่คม
เฮ้ย แทงได้3รูอ่ะ
มา ไป
เฮ้ย
นี่เพิ่งได้3คำถามเอง
นี่ขาดนะครับ
คำถามข้อต่อไปมาอีกแล้ว
กูทำอะไรไม่ได้เลย
พร้อมรับของรางวัลกันหรือยัง
พร้อม
อันนี้เป็นเรื่องแบบว่าใกล้ตัวมากเวอร์ร่างกายของมนุษย์ มีกระดูกกี่ชิ้น
365 ชิ้น1 ปี1 ปี
ใครจะตอบของคนนี้
128
ผิด
นี่เลย
น้อยไปอ่ะอันนี้ให้น้อยไป
156
ผิดน้อยไปว่าตอบ
200
น้อยไปตอบ
เฮ้ยน้อยไป
300
มากไปไม่ตอบ
250
มากไป
248
มากไป
230
มากไป
อะไร
224
มากไป
218
มากไป
217
มากไป
ไอ้เหี้ย216
มากไป
208
ถูกต้อง
เตรียมกันมาเตรียมกันมา
ผิดพูดเล่น
ดีใจที่เสียแรงเฉยเลย
206
ถูกต้อง
กูไม่ได้เลย
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
ไม่อันเนี้ยก็เหมือนกูไม่ได้เอาไปนี่ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้เพื่อนเอ้ยทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้
ชิ้นต่อไปเหรอ
นี่ของรางวัลที่ผู้ชนะรอบนี้ที่จะได้นะครับตันตัน
เอาคุยออกก่อน
ตัน
เอาคุยออกไป
เอาปลาใส่เหรอ
พวงแจ
โอ้
โหมีกุญแจอยู่
แต่ถ้ากูมีมือกูได้อยู่วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนหาวิธีเอานี่ออกก่อนเอากูนี่ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้
ทำไรอ่ะ
เอาอะไรมาเด็ด
ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้
มีของ
อะไรอ่ะทำอะไร
ไม่มีอะไร
เฮ้ยมึงขี้โกงอ่ะ
ไม่ได้ขี้โกงมันใช้
มึงทำอะไรมึงบังกู
เอาบังบังอะไร
มาดิทิมทิม
อ่ะ
ทิมทิมมาดิทิม
เฮ้ยโบไม่หลุดแล้วโบไม่หลุดแล้ว
ทิมไอ้บ้ามึงขี้โกงเอาไปจากไหนอ่ะ
ทีเด็ดกูเอง
มึงโกงอ่ะ
กูบอกแล้วให้พวกมึง
เอาไปเร็วมือออกมาแล้ว
คำถามข้อสุดท้ายคำถามข้อสุดท้ายของวันที่ได้อ่ะเอามาล่อตาล่อใจเลยแล้วกัน
เฮ้ย
นี่
โกงกูทำอะไรไม่ได้เหรอเพื่อน
นี่
เออไม่ออก
นี่นี่นี่
เอาคำถามว่า
ให้แต่ละคนพูดทำซ้ำอ่ะเอาวะเอาหมวดผลไม้เริ่มจาก
ไหนเลย
ไหนเลยเพราะไหนไม่ได้อะไรเลย
สตรอเบอรี่
แอปเปิ้ล
แก้วมังกรกล้วย
มังโง
องุ่น
ต้ม
อ่ะเอากล้วยกล้วย
ซ้
ซ้
ใครซ้
ำกู
กล้วย
โอ้แพ้ไปดิ
ำออกไปเอาไว้ต่อเลย
ทุเรียน
ลำไย
ลองกอง
แก้วมังกร
อ้าว
ซ้ำกับบาส
แก้วมังกร
แก้วมังกรไปตอนไหน
มึงได้ของรางวัลบ้างไหม
ไม่ได้เฮียเลย
หมดของรางวัลแล้วก็คือตัวเองละ
สัตว์เอ้ยโกงแม่งยังแพ้เลยไอ้เหี้ย
เอ้ยแทงเข้าไปดิแทงเข้ามา
เฮ้ยอุ้ยเหี้ยมันมาเพื่อน
มาแค่นั้นนะมาเหมือนกูอะทำเฮียอะไรไม่ได้ดูหนาขนาดนี้ใครจะไปทำลง
มันไม่ออกเนี่ยยอมได้ไหมไม่ไหว
เหนียวเกินไปว่ะ
เอายิงหลุดได้ด้วยอะไรอ่ะ
ต้องหาอุปกรณ์
เฮ้ยเอากูมาเหมือนกัน มาดิเฮ้ยหลุดได้จริงเหรอ
แล้วทำไมกูไม่หลุดอ่ะ
แล้วใช้ได้แค่อุปกรณ์ของตัวเองเหรอ มันออกมาแล้วแต่มันไม่ออก
ของที่โบมันขุ่นหมดเลยของกูเว้ย
มา ดูนี่อย่าฟังพี่น้องพี่ฉีกอยู่
แล้วกูหลุดสองข้างด้วยไง
หลุดกันหมดแล้วเหรอ
เอ้า
อันนี้ของป้า
เฮ้ยของกู
เอาเขาไม่ใช้อ่ะ
ของกูเหลือแขนเดียวเองไม่ได้ของกูของกู ของกู
เฮ้ยไอ้บ้าของมึงช่วยกูได้ป่ะ หมากูไปไหนแล้ว หมาดีมาเป็นนางเงือกเลยโอ้โหแฉะเลยอ่ะกูเยี่ยวใส่กางเกง มันทำเก่งนะ
เราบังกูเลยนะ บังกูเลย
ข้างข้าง โอ้โหมึงโกงอ่ะ
เมื่อไหร่จะเสร็จวะ ยังไม่ออกเลยอ่ะแล้วทำเหี้ยอะไรมาเนี่ย เปียกข้างหลังเลยเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีวะโอ้โหเหี้ยบ้า กางเกงขาวมึงก็เปียกหมดอะ
โอ้ยเกมนี้เกมอะไรครับเนี่ย
โอ้ยโอเคทุกคน
เปียกน้ำเหรอ
อาบน้ำมา
อ๋อน้ำมา
อาบน้ำมาโอ้โหแล็บหนึ่งม้วนเดี๋ยวเอามาโชว์นะเอามาโชว์ ความหนามันดูดิ โคตรหนาคือแบบมือเปล่าดึงไม่ออกอ่ะถ้าไม่มีอะไรกรีดไม่มีอะไรทิ่มอ่ะเพราะเอาถ้าพูดถึงของกูนะถ้ากูเอานิ้วทิ่มก็ไม่ออกถ้ากูไม่ได้เนี่ยไม่ได้ดินสอไม่ได้ปากกาแต่ว่าทิ่มอ่ะ
กูยอมตาย
เดี๋ยวไปหาทำนะทุกคนเอาจริงนะถ้าไอ้หมาไม่ดึงไอ้ดึงแขนออกมากูก็ไม่คิดจะดึงแขนอ่ะแต่มันดึงยากอยู่นะโอเคทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดแชร์ มึงแชร์ไปแล้วแล้วกดกระดิ่งนะครับโอ้ดูเอาทั้งเหงื่อแตกเลยแล้วผมก็เตือนน้องๆทุกคนนะอย่าไปพันเล่นกันนะ
ตายแล้วนะ
อันนี้คือเราก็คอยดูกันอยู่เป็นคอนเทนต์นะเตือนไว้ก่อนโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันคลิปหน้า